ครับผม ครับ สวัสดี สวัสดีตอนเช้าๆ นะครับผม เจอกันคือเก่านะครับผม ว้าว จั่งใดนี่ เจอวัยรุ่นยางแต่งเข้าไปเป็นแนวใดนี่ คือเป็นตาระเบิดใส่หัวแท้พี่น้อง <laughs> แล้วครับ ไม้เหยียบมื้อนั้นครับ เป็นตุ่นๆ ออกเลยพี่น้องเอ้ย บ่แม่นสิได้กุดแล้วบ่ครับ แถมรั่วพร้อมครับบาด รั่วเลยซึมนะครับ รถก็ว่าแม่นได้เหี่ยมา ว่าหั้นก็หยุดงานสองสามมื้อนะครับ มื้อแรกไปส่งรถไถครับ มื้อสองไปไส มื้อสองรถมาจกหนองสาครับ มื้อวานนั้นไปส่งพ่วงนะครับ หยุดสามมื้อครับ มื้อนี้กำลังว่าสิไปเฮ็ดงาน ยางผ้าแปก่อน โอ้ เฮ็ดบ่ดีครับ เฮ็ดบ่ดี โอ้ ผมได้เหล็กมาใส่ตะแกรงพอดีครับ นี่ ได้เหล็กมาใส่ตะแกรง ไปเอามาก่อนพี่น้อง ลืม บอกแล้วก็ลืมเลยเนี่ย โอ้ ย่างไปเอาก่อนครับ นี่ บ่ได้ซื้อดอกครับ ขอเอา เอา เอา ถ่ายหยังเนาะบัดเนาะ ถ่ายคลิปอยู่ นี่ครับ ตะแกรง สิพอดีบ่พี่น้อง วานผมไปตัดแข้วใบมีดนะครับ เดี๋ยวสิสั่งเพิ่นเฮ็ดลังกุญแจให้นะครับ พอได้ใส่โซ่นะครับ จึ๊บ เอามานี่ครับ คือแบบคันเก่านะครับ แต่ว่าผมสิสลักชื่อผมใส่ ตอต้อมรถไถนะครับ ถ้าชมพี่น้อง พอได้ใส่โซ่ครับ ยามนั้นผูกแล้วก็เอาใส่ย้อนลงนี่เลยครับ รถคารถหยังก็ง่ายครับ นี่ นี่มันสิเซาสอดแล้วครับบาด คือว่าพี่น้อง <laughs> แน่ ผมสิใส่ลายใดล่ะครับ น่าจะประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวผมสิใส่สองชั้นไปเลยครับ มันจั่งสิแข็งแหน่ โอ้ พอดีเลยครับ ความกว้างความหยัง ปาดตัวนี้ออกนะครับจักหน่อย เป็นไงครับ เป็นไง บ่ได้ซื้อดอกครับ ขอเอา <laughs> แล้วสิซื้อเพิ่นบ่ขายให้ครับ วางไว้ก่อนครับผม นี่ครับ ทีเด็ดของเฮาอยู่นี่ นี่ โอ้โห อย่า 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 นี่ครับ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว รอบนี้ได้มาบ่หลายโตครับ ได้มา 85 โตนะครับ ไปเอาเหล็กแหละครับ เมื่อวาน ไปส่งพ่วงก็เลยว่าง ก็เลยล่วงไปเอานำนะครับผม มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ขายราคาเก่านะครับ 170 ครับ 170 ผมขายได้ส่ำนี้นะครับ หม่องอื่นถืกกว่านี้ก็บ่ว่ากันเด้อพี่น้อง เพราะว่าผมมันขายได้ส่ำนี้อีหลีครับ เพราะว่าต้นทุนมันก็มาสูงนะครับ ผมก็ขายตามต้นทุนนะครับ ผมก็บ่ได้เฮ็ดเองนะครับ ผมให้เพิ่นตัดให้คือกัน ครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับผม โอ้ย ยางก็รั่ว เพราะยางเฮ็ดบ่ดี ว่าสิไปเฮ็ดงานนะครับ มื้อนี้ว่าสิออกงานนะครับ จอดมาละ 3 มื้อแล้วครับ ว่าสิล้างส่วยออกก็บ่ได้ล้างบ่ได้ส่วยนะครับผม มันสิได้ปะยางบ่พี่น้อง โอ้ ได้จักชั่วโมงแล้วครับ ได้จักชั่วโมงแล้วนี่ เอ้ย 2,978 นะครับ เอ้า อีก 2 มื้อ 3 มื้อก็พอ 3,000 แล้วครับ ตะแกรงก็สิเซาสอดเด้อพี่น้อง บาดความกว้างพอดีเลยครับ ความกว้างพอดีเลย เว้าแล้วผมสิเอามาเชื่อมใส่รถอยู่บ่จักครับ <laughs> มันบ่เป็นตาเบิ่งครับ มันโกโก้ ผมสิเอาใส่ลายนี่เลยเด้อบาด นี่ ผมสิเอาใส่จั่งซี้เลยครับ สิคือบ่ครับ สิคือบ่ ได้การ <laughs> ผมจะใส่ลายนี่เลยนะครับ พอดีพอดีเลย เอา เดี๋ยวเชื่อมแล้ว ตะแกรงก็ส่ำกันล่ะครับ เชื่อมแล้วผมจั่ง เดี๋ยวมาถ่ายให้ชมนะครับ ย่านไม้ทั่งนะครับ ปานนี้ก็ยังทั่งอยู่พี่น้อง รถเฮาใช้งานคือว่าล่ะครับ <coughs> เอาไว้ก่อนนะครับ ได้เหล็กมาใส่ตะแกรงพร้อมครับผม ตัวนี้ก็บิดเบิดเข้าไปเบิดแล้วครับ ยามเฮายู้ฮากไม้นะครับ ฮากไม้ใหญ่ๆ มันสิมักเข้ามานี่นะครับผม ถ้าสิปิดเลยก็ย้านไฟหน้าบ่เห็นหุ่งนะครับ ยางก็ยางแต่ง ผมถามเบิ่งร้านยางแถวบ้านเส้นละ 7,500 นะครับ ก็เสียดายติพี่น้อง เพราะว่าดอกมันยังหลายอยู่ครับ น่าจะใช้ให้มันมุมปีนี้นะครับผม ถ้ามันรั่วมันกัดดูหลายก็น่าจะเปลี่ยนออกก่อนนะครับ เบิ่งก่อนพี่น้อง ถ้าคือข้างนี้มันก็อันนี้อยู่ครับ มันเบิด แต่ก่อนอยู่ล้อซ้ายนะครับ ผมย้ายล้อซ้ายมาไว้ล้อขวานะครับ ข้างนี้มันเบิดกว่าข้างนี้นะครับ เพราะว่ายามไถไฮ่ข้างมันบืนกว่านะครับ 7,500 ครับ 7,500 เปลี่ยนก็สิได้เปลี่ยนยกคู่นะครับ เปลี่ยนข้างเดียวรถสิเอียงติล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็มาส่งข่าวครับ มาส่งข่าว นี่ มาแล้วเด้อครับ มาแล้ว ว่างอยู่ 75 โตครับ เมื่อวานขายไปละ 10 โตแล้วเมื่อวาน คันบ่เอามา คนถามหลายครับ ทักเข้ามาในเพจในเพิด คันเอามาแล้วก็ขายนานเบิด <laughs> มีแต่แนวมันพี่น้องเอ้ย คันบ่เอามาก็ผู้เพิ่นอยากได้เพิ่นก็มีอยู่นะครับ ผมก็เลยได้เอามานะครับพี่น้อง ก็คันว่าสิบ่เอามาก็ถามเช้าถามแลงอยู่หั่นล่ะครับ มีแต่ผู้สิเอา คันเอามาแล้วคือจั่งบ่เห็นผู้เอา <laughs> ครับผม เอาพี่น้อง คลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ มันสิได้เติมลมหรือสิได้ปะยางแล้วครับผม วัยรุ่นยางแต่งเฮา มันก็เกินหั้นนะ แก้ว เอ้า พบกันคลิปหน้า EP หน้าครับ สวัสดีครับ